อ้าว ไงลูกหึ
เจ็บลูก
รอด
เอา จับมันดิ ลองไป
ไปนะ ไปหาครอบครัวนะลูกนะ หืม
มันมาจากที่มันต้องปล่อยที่นี่แหละ
ไป
ไปลูกไป เออ
ไม่ยอมไป
เจ็บ ก็เจ็บหน้าแหกแล้วมั้ง
เอาปล่อยสูงหน่อยดิ ปล่อยนู่นนู่นต้นต้นเนี่ย
โอ้ยมีคนเหยียบมือ ไป ไป
ไปลูกไป ไปลูกรอดไปไปไป
จับที่
ไป อืม
มันเจ็บหมดแล้วโบ
มาลูกมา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 ไป ไปลูกไป ไปอยู่ที่ของหนูนะอยู่ธรรมชาตินะ ไป ไม่มันไม่โดนกิ่งเอาโดนทับเขา ปล่อยตรงงูนอนด้วยเอา ไม่เอามันไม่ยอมไป หันหลังหันหลังมา มาลูกมา ไปลูกไป
ดึงเลยเอารอดนะ
ไปลูกไป ไป ไปลูก ไป
เอาอยากรอเอาสงสาร
ไปสิรอด ไป ไป ไปลูกไป ไม่ไม่ลงมาเออไปไปลูกไปเลย ไปขึ้นไปเลย ไปเลยลูก ไปเลย ขึ้นไป
ไปเปล่า
เออไปเลยลูกไปเลย ไปเลย โชคดีนะ รอด อ้าวเสร็จแล้วอ้าวไม่ใช่ รอด รอด มันเข้าฟัง
พ่อถามพ่อมา
รอด
ถ้ากลับบ้านก็มา มาลูกมา ถ้าอยู่นี่ก็ไม่ต้องมา อยู่นั่นแหละ
อ้าวหายไปไหนแล้ว ซุ่มหาไม่เจอแล้ว
ยังไง